เอา
สบายดี
สบายดีวันนี้ก็มาพ่อกับเฮาสองคนคือเก่ากับบ่าวปืบคนหากินแล้วก็
มื้อนี้ก็ แม่น วาวสีพากินพาเที่ยว
แม่นพี่น้อง
อืม
ดีก็สิพาพี่น้องกิน
ซอยจุ
ซอยจุเนื้อ
แม่นแม่นแม่น
เนื้อดิบ แต่ว่าเป็นเนื้อสดพี่น้องแต่ว่าเฮาได้ ผิดพลาดนิดนึงพี่น้องบีบบางนาวใส่ก็เลยมันเป็น
บีบมะนาวใส่สิ้นมันก็ <coughs> ก็ยากกันน่ะ
ชิ้นมันก็เลยจะตายพี่น้องเอ้ยโอ้
เป็นเสียนน่ะแหล่ๆแน่นอยนึง
แล่ๆนิดนึงพี่น้องกับบ่เป็นหยังพี่น้อง
ผิดพลาดไปหน่อยนึงเนาะ
ผิดพลาดนิดนึงเอาบ่เป็นหยัง
แต่นั่นก็คือสิแซ่บๆคือเก่าเอาบ่เว้าได้ใจห่างลุยเลย
เสียบคือเก่า ลุยเลย
<laughs> เอาลองมาดูคำแรกของตัว <laughs> อืม
เบิ่ง คำแรกคำใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม โอ้ฝากนี่ก็ปลูกเองเลยเนาะ
อืม นี่เอาเนื้อสดๆเลยพี่น้องนี่ เนื้อดิบ
สามสิบกีบเขาว่า บ้านเฮาห้องอะไรบ้านเฮานี่
คันหน้าที่ ประมาณวะ
คันคันหน้าต่างหาก
อันนี้สามพันลืบ
อ่าสามพันดืบบ้านเฮาอ่า
นี่สามพันลืบพี่น้องนี่ พันใส่กันนี่
เข้ามาเนาะ
อ่า
เจียวเพียพี่น้องเจียวเพียขมๆอืม
คมอำลำ นี่คมอำลำ
อืม อืม อืม
อืม
อ่าเนาะห้องห้องมันยังห้องมันละกันเนาะ
อืม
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 มึงละพี่น้องเอ้ย
ต้องเขาเนื้อ เนื้อท่อนจำลองมันจ้ะ
อืม มึงละ อืม คมอำลำ
อืม อืมอืม อืม น่าสดๆ โอ้แต่ว่าพี่มะนาวใส่กะคักไปคืนนึงเนาะ
อ๋อ
ถ้าแต่สิ้นมันนักแหล่ๆแน่เนาะ
บ่เป็นหยัง
อืม ลูกโดดเนี่ย
อ่า กินคู่กับมังละสม มังละ
มะขม
ผมกำลำนี่ตับอันพี่น้อง ตับหวาน ใส่ชิ้นมันไปน้ำพี่น้องอะ ชิ้นตับหวานแล้วก็ สามพันลืบเนาะ บ้านเฮิรนว่าสามพันลืบเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
นี่ อืม แซ่บๆนี่ ว้าแจ่วเพีย อืม มังละพี่น้อง
ผมคักมันว่ะ
อืม
เอาแบบเน้นๆจากวาดโอ้ โดนได้กินอะไรแบบนี้นะ แซ่บคือเก่า
เป็นไงคักบ่
เหมาะแล้วเนาะ
โอ้ย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับซอยจุ <laughs>
นี่ สามพันลืบนี่เนาะ เอาซีนแล้วก็ตับมัน
เจ้าก็คุยบ่อืมบ่ได้ใจบวงอันนี้ <laughs> อืม
นี่ สดๆมานี่ ปลา อืม อืม
เอาลูกโลดใส่เป็นหน่วยพุ่นแล้ว ลองมาดูหักอยู่เลยนะ
หวาน หวานตับมัน
มันหลานยักแก
อืม โอ้คักขนาด กัดลงเพชร เอาซีนมันพี่น้องนี่ สามพันลืบ สามพันลืบพี่น้อง
อืม
โอ้นี่ นายน้อง น้ำกันพี่น้องแซ่บๆ
อืม เจ้าขมแต่ใจเนาะ
โอ้ สบาย หวานนะ
หวานตับตับมันหวานตับ
ชื่อมันก็หวาน
อืม นี่ คัก จำบ่ได้ใจต้องเอา วงโลดนอนเนี่ย อืม โอ้ ปึ๊บ <laughs>
เผ็ด
กินแต่ละหน่วยมันเผ็ดกินแต่ละสองรสมันจะบ่เผ็ดนะ
มาแตงพี่น้องเอ้ยโอ้ ปลาใหญ่เลย มาแตงในพานชีสำคัญบ่กับตัวนี้นะ ขักเลยพี่น้องว้าขัดมือเลย สุดยอดมาทำนั้น สิได้พี่น้องเอ้ยมังละนี่จะแก่ได้หนึ่งโอ้
ต่ำไม่ใช่ล่ะอืมโอ้ยสิละเมิดล่ะ
ในมันพี่น้อง ในมันสิแข็งกินบ่ได้พี่น้องต้องเอาในมันก่อน นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ กินไปตอนมักละมันต้องกินไปตอนมันจึงสิแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่กินมักละก่อน
แกเนาะมันหันเนาะ
โอ้แก่แล้ว นี่ มันต้องกินไปตอนมันจึงสิแซ่บมักละนี่ อืม อืมอืม คุมอำลำ กินมัน อืม มันเป็ดกับคำละหน่วย อืม
อืม <coughs> โอ้สมัครเลย
อืม อืม โอ้ เป็นได้
แซ่บคือเก่า
โอ้ ซอยจุ สุดยอดความแซ่บแล้ว
อืม
ถ้ายานเพชรบ่พอก็ นี่นี่ใส่เพชรในรถนี่หน่วยหนึ่งรถนี่
ทำยังไงลองจากวาดเดี๋ยวพี่น้อง
กัดมังละเลย
อืม อืมโอ้ อืม
อืม
อืมมาจากนั้น เรื่องผักเนาะ <laughs>
โอ้เกลี้ยง หวานเจ้าเจ้า
อืม
โอ้หมดเนาะเกลี้ยงมาเลย ว้า แซ่บหลายพี่น้องเลย
<laughs> สมควรเนาะ มึงใส่มังเพชรป่ะ
เผ็ดแน่
<laughs> อืมอืมอืม เอา
เอาลองบาดมึงดูจ้ะ เอาพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้กะเฮาสองคนกะบ่มีหยังหลายพาพี่น้อง มากิน ข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวเช้าซอยจุเนื้อ สดๆก็แซ่บอยู่มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนกะสิขอลาไปก่อน แต่ก็อย่าลืมพี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของบ่าวปืบคนหากินแล้วก็ช่องของ บ่าวสีพากินพาเที่ยวเนาะ
แม่นแม่น
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้เฮา
สำหรับคลิปนี้เนี่ย แค่ว่าสิแข่งกันกิน
อืม
เป็นอะไรปื้ม
บ่ไหวสู้เจ้าบ่ได้ โอ้ยหมดสำนั้นในพันสี
<laughs> อืมอืม
กินเก่งเลย
ครับเป็นอะไรก็ขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ที่ว่าเข้ามาเบิ่งได้รับชม
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับลาพาจากกันพบกันในคลิปหน้า
สบายดี
สบายดี